ฮัลโหล สวัสดีครับ กลับพบกับฟุ่มเฟือย Channel หนึ่งครั้งนะ วันนี้ผมมากับ Pumpkin นะครับ นี่คือตัวที่ผมอยากจะรีวิวมานานมากเลยนะครับ เพิ่งมีโอกาสนะ เพราะว่ามีโปรเจกต์ที่จะพ่นสีนะ เพราะว่าตัวนี้คือการพ่นสีไฟฟ้านะครับ ชื่อรุ่นนะครับ J-SY800 นะครับ หรือ search ง่ายๆก็คือ 50184 อลูมิเนียม spray gun นะครับ แล้วก็ stainless steel cup นะครับ ก็คือถ้วยของเขาเนี่ยเป็นสแตนเลสเลย เขาบอกว่าสามารถใช้กับสีได้ทุกแบบนะครับ เพราะว่าเขาให้ตัวหัวพ่นมา 3 ขนาดนะครับ ก็คือ 2.5 มิลนะครับ 2 มิล แล้วก็ 1 มิลนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพ่นได้ทุกแบบดูสเปคคร่าวๆนะครับกำลังไฟนะครับ 800 วัตต์ flow rate นะครับ 1,100 มิลลิลิตรต่อนาที ตัวกระบอกสีของเขานะครับ 1,000 มิลลิลิตรก็คือ 1 ลิตรนะครับ Air Hose Range นะครับ ตัวสายนะ เพราะว่าตัวนี้มันจะมีสายอยู่นะครับ 1.8 เมตร ตัวนี้ข้อดีของเขานะครับ คือเติมสีง่ายนะ ไม่ต้องถอดออกมาจากเครื่องนะครับ แค่เปิดฝาก็เติมเข้าไปได้เลยอันนี้ดีนะ เพราะส่วนใหญ่เนี่ย เวลาสีหมดก็ต้องหมุนนะเพื่อเปิดฝานะครับ อันนี้คือเปิดฝาแล้วก็เติมได้เลย โอเค แกะกันเลยนะครับ เปิดมานะครับก็จะเจอกับคู่มือนะครับ แล้วก็ใบ checklist นะครับ ใบรับประกันนะครับ มีสายสะพายให้นะครับ มีถ้วยนะไว้ตวงสีนะครับ ดูว่าสีมันหนืดพอหรือยัง แล้วก็มีอุปกรณ์เสริมต่างๆเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับ นี่ตัวกาพ่นนะครับ เฮ้ยโอเค นี่ตัวกาพ่นนะครับ สวยงามนะ สวยงามใช้ได้ นี่ก็อีกชิ้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูนะมันคืออะไรบ้างนะครับ แล้วก็ตัวเครื่อง ก็นั่งรื้อนั่งดูคู่มืออยู่สักพักหนึ่งนะครับ เพราะว่ารายละเอียดค่อนข้างจะเยอะอยู่ ผมจะพยายามอธิบายเท่าที่อธิบายได้นะครับนี่คือตัวที่ผมถอดออกมาแล้วนะครับ ทุกส่วนนะยกเว้นตัวนี้ spray tip ตัวนี้ ซึ่งเขามีมาให้ 2 อัน ก็คืออันแหลมอันนึง แล้วก็อันทู่อันนึงเขาจะมีตัวถอดมาให้นะครับ ก็คือตัวนี้นะก็คือเอาตัวนี้แหย่เข้าไปที่ไอ้ตรงดำๆนี้เนี่ยมันจะมีทรงเดียวกัน อาจจะดูยากนิดนึงนะครับ คือแหย่เข้าไปแล้วก็บิดนะครับ แล้วก็ดึงไอ้ตัวนี้ออกมานะครับตอนนี้ผมยังไม่ทำแล้วกัน ซึ่งไอ้ตัวแหลมเนี่ยนะครับ มันก็จะเข้านะเวลาเราใส่ไอ้ตัวหัวสเปรย์เนี่ย มันก็จะเข้ามาอยู่ตรงข้างในนี้เลยเข้าไปแบบนี้ นะครับ ทีนี้หัวที่เขาให้มาเนี่ยก็มีทั้งหมด3หัวนะเขาก็จะแบ่งสีมาไม่เหมือนกันอยู่แล้ว นะครับ แบบนี้ตัวนี้ก็จะเป็น1มิลตัวนี้ก็จะเป็น2มิลแล้วก็ตัวนี้จะเป็น 2.5 ผมก็จะประกอบกลับเข้าไปนะจะได้ไม่งงตอนที่ถอดเนี่ยตรงนี้มันจะมียางนะครับนี่ เอายางตัวนี้เนี่ยสวมเข้าไปเนี่ย ใส่เข้าไปเป็นแบบนี้ เพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นตัวซีล นะครับ รอบๆนี้ นะก่อนจะใส่หัวสเปรย์นะครับ เราใส่ตัวปรับขนาดของสเปรย์ก่อนนะครับเนี่ยมันจะมีร่องของมันอยู่ตรงนี้ เนี่ยเรียบร้อย โอเคเนี่ยมันก็จะปรับเลื่อนได้แบบนี้เห็นไหมครับเนี่ยถอดออกมาแล้วตัวแหลมก็ผมก็จะใส่ตัวที่เป็นตัวทู่นะหัวทู่นี่เข้าไปถ้าเป็นรูสเปรย์ใหญ่นะน่าจะเหมาะกับหัวทู่มากกว่าใส่เข้าไปในร่องนะครับเสร็จแล้วเอาตัวเนี้ยยัดเข้าไปปุ๊บกดเข้าไปลึกๆเลยมันจะเป็นสปริงนะครับเนี่ย เห็นไหมมันจะเป็นสปริง กดเข้าไปปุ๊บแล้วบิดนิดนึง เนี่ยเรียบร้อย อยู่แล้วทีนี้อาจจะยากนิดนึงนะสำหรับตอนแรกๆเพราะเราไม่เข้าใจมันนะครับ <laughs> ต่อไปนะใส่หัวเอาตัวใหญ่สุดเลยเพราะเดี๋ยวผมจะพ่นกับสีน้ำมันจะต้องใช้หัวใหญ่ๆนะครับอันนี้ก็ใส่หัวขนาด 2.5 นะครับตรงนี้มันจะมีบากอยู่เห็นไหมครับเนี่ยบากมันจะเข้าตรงนี้พอดีนะครับก็ใส่เข้าไป นะครับมันจะเข้าร่องพอดี ตรงส่วนฝาปิดมันก็จะมีตัวหัวสเปรย์นี้ตัวหมุนตรงนี้ใส่ให้ตรงนะใส่ให้ตรงบาก นี่ก็จะได้แบบนี้ เห็นไหมครับแล้วก็หมุนนี้เข้าไปเลย เกลียวมันเป็นพลาสติกนะครับเพราะฉะนั้นต้อง ระวังนิดนึงมันอาจจะปีนได้นะครับ แบบนี้นี่แล้วก็หมุนอย่างนี้ได้ เรียบร้อยนี่คือส่วนหัวนะครับต่อมาก็คือตัวกระบอกตัวนี้นะครับซึ่งจะต่อกับท่อลมตัวนี้ก็จะมีบากอยู่แล้วก็ข้างในนะมันก็จะมีเขี้ยวอยู่ เอาเขี้ยวให้ตรงนะครับก็คือมันจะใส่เข้าไปอย่างนี้ก่อนอย่างเงี้ย90นะใส่เข้าไปปุ๊บแล้วก็บิด มาก็จะตรงกันพอดีตรงนี้นะครับก็เอามาเกี่ยวกับตัวนี้ไว้ นี่ ตัวยิงนี้ก็จะมีตัวปรับนะครับความแรงนะมีบวกมีลบเห็นไหมครับอยากให้สเปรย์มากสเปรย์น้อยก็เนี่ยเพิ่มลบตรงนี้นะครับปึ๊บปึ๊บมันก็จะมีตัวท่อขาวๆนี้นะครับมันจะมี mark อยู่แล้วเนี่ยมันจะมีบากตรงนี้อยู่แล้วก็เอาตรงเนี้ยใส่ให้มันตรงแค่นั้นเอง นะครับ ปึ๊บมันก็จะไม่บิด มันจะไม่บิดไปไหนนะครับ แล้วก็ใส่นี่เข้าไป แบบนี้ เรียบร้อยนะแล้วก็ปิดฝาฝาเนี่ยข้างบนดีมากเพราะว่าเกลียวมันไม่ได้ละเอียดเนี่ยใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ย ไม่ถึงรอบนะครับก็ปิดเรียบร้อยนะเปิดปิดง่ายเรียบร้อยใช้ได้ละนี่คือตรงส่วนของตัวปืนนะเรียกตัวปืนแล้วกันนะส่วนนี้ก็สามารถห้อยได้ทีนี้มาดูที่ตัวเครื่องนะครับที่ตัวเครื่องเนี่ยก็จะมีตัวสายไฟนะครับเนี่ยสายไฟก็จะมีล็อกให้ด้วยนะนี่ เห็นไหมมีล็อกให้ด้วยสายไฟเป็น2ขากลมนะครับนะจากที่ดูนะประมาณเมตรครึ่ง หูสองข้างนี้นะครับก็เอาไว้ใช้กับสายสะพายนะสายสะพายตัวนี้มันจะต้องไปด้วยเพราะว่าตัวท่อนี้จะยาวแค่ประมาณ 1.8 เมตรนะครับท่อเขาก็มีตัวล็อกเหมือนกันนะนี่มีตัวล็อกท่อให้เหมือนกัน นะครับ ก็กดมาแบบนี้ ตัวท่อนะครับเป็นลักษณะเป็นนะยางหุ้มตัวเหมือนกับ ไอ้เกลียวๆเนี่ยเหมือนอาจจะเป็นลวดหรือเปล่าผมไม่แน่ใจหรืออาจจะเป็นพลาสติกก็ได้นะครับนะแต่ค่อนข้างจะเหนียวหนึบอยู่นะใช้ได้นะตรงปากท่อเอามาใส่ตรงนี้นะครับก็จะมีล็อกของมันอยู่แล้วใส่ให้ตรงล็อกแค่นั้นแหละนะครับ เนี่ย อึ๊บนี่เรียบร้อย ด้านบนนะครับที่มีรูๆอย่างนี้ก็คือเอาไว้พักตัวกา นะครับเนี่ยแบบนี้ ยังไม่ใช้งานหรือว่าอะไรอย่างนี้นะฮะระหว่างเติมสีหรืออะไรก็แล้วแต่เพราะว่าตัวท่อเนี่ยมันเข้าด้านหลังนะครับแบบนี้ ใช้หลักการเดียวกันเลยนะครับบิดเข้าไปเนี่ยได้แล้วก็จะเป็นลักษณะนี้สายยาว 1.8 เมตรนะครับแล้วก็มีสวิตช์เปิดปิดอยู่ตรงนี้นะแล้วก็สวิตช์จะมีตัวยางกันน้ำด้วยก็ประมาณนี้นะสำหรับตัวเครื่องเดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูลองฟังเสียงดูนะครับ เสียงไม่ดังนะคล้ายๆเครื่องดูดฝุ่นเล็กๆอ่ะเสียงประมาณนั้นนะครับแต่เสียงจะไม่วีดเท่าแต่นี่คือยังไม่มีสีนะถ้ามีสีอาจจะมีอีกเสียงหนึ่งนะครับแต่เสียงไม่ดังมากโอเคอย่างนี้คือใช้ได้เรื่อยๆนะครับไม่เอะอะชาวบ้านนะฮะเดี๋ยวเราไปดูเรื่องสีต่อนะครับไป โอเคอันนี้เป็นสีน้ำนะครับขนาดประมาณ1ลิตรนะแล้วก็ผสมน้ำเรียบร้อยแล้วนะเป็นสีน้ำอะคริลิกเดี๋ยวผมจะลองตวงมันดูนะครับด้วยถ้วยตัวนี้ซึ่งถ้วยตัวนี้จะทำหน้าที่ในการวัดดูว่าตัวสีเนี่ยมันเข้มข้นนะหรือว่ามันเจือจางขนาดไหนนะครับถ้าเกิดตวงนะครับเสร็จแล้ววางปล่อยไว้เนี่ยนะมันไหลจนหมดเนี่ยภายใน110วินาทีก็สามารถพ่นได้เลยนะครับก็ นี่ โอเคหมดละก็อยู่ใน110วินาทีนะครับใช้ได้นะครับตัวนี้ข้อดีคือไม่ต้องเปิดตัวกระป๋องนะครับเปิดฝาแค่นี้ก็เติมได้เลยแล้วก็ผมเอาใส่ในที่มันมีปากจะงอยจะงอยอย่างนี้มันก็จะเติมง่ายนะครับเห็นไหมมันจะไม่หกเลอะเทอะนะครับ เรียบร้อย เสร็จแล้วก็ปิดฝานะครับ พร้อมทีนี้พร้อม นี่เป็นประตู shop ผมนะครับสูงประมาณสัก2เมตรกว่าๆนะ2เมตรครึ่งหรือ2เมตร8จำไม่ได้ละเห็นไหมครับว่าตัวไม้เนี่ยมันจะคนละสีนะเพราะว่าผมนะล้อมาจากผนัง shop เก่านะครับมันก็จะสีไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็มีโครงการว่าอนาคตอาจจะทาสีแล้วก็วาดรูปหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับทั้งกำแพงตรงนี้ด้วยแล้วก็ประตูด้วยนะครับผมได้กาพ่นสีของ Pumpkin มานะครับก็เดี๋ยวจะลองพ่นประตูนี้ดูนะใช้สีขาวธรรมดานี่แหละนะครับอันนี้ให้ดูก่อนเดิมๆเป็นอย่างนี้นะครับเรามาลองทำความรู้จักกับไอ้ตัวนี้ซะก่อนนะครับเพราะว่าผมก็ยังไม่เคยใช้เหมือนกันนะครับผมลองเปิดเครื่องนะครับ อันนี้ผมปรับไป พ่นเล็กสุดนะครับเนี่ยพ่นเล็กสุดนะครับ โอ้พ่นง่าย พ่นง่าย เดี๋ยวลองปรับให้มันน้อยหน่อยนะครับ อ๋อ ปรับตรงนี้นะครับก็จะเป็นการพ่นออกมากออกน้อยนะครับอันนี้ผมปรับน้อยสุดเลยนะ เห็นไหมครับมันจะจางๆ แต่พอผมปรับเข้มนะครับบวกเข้าไป นะครับปรับบวกเข้าไปนะครับ มันจะออกเยอะมากเลย ปรับไปมากสุดนะครับกระจายสุดเลย ปรับไปน้อยสุด ตอนนี้มันเป็นแนวนอนใช่ไหมผมจะปรับให้ สีมันเป็นแนวตั้งนะครับ เห็นไหม พ่นง่ายนะเดี๋ยวผมจะให้ดูพ่นทีเดียวเลยนะครับทั้งบานเลยนะครับไป อ่ะโอเคเรียบร้อยนะครับสี1กระป๋องนะ1ลิตรนะครับก็พ่นได้พอดีพอดีนะครับนี่คือพ่นครั้งแรกนะก็ยังมีบางจุดที่มันยังสีไม่เต็มบ้างนะครับก็ถือโอเคใช้เวลาไม่นานนะครับประมาณไม่เกิน10นาทีนะครับเร็วมากต้องใช้แปรงทานี่น่าจะนานนะเพราะว่าไอตัวไม้ OSB เนี่ยมันเป็นไม้ที่ไม่สามารถทาง่ายๆเลยนะครับเพราะไม้มันเป็นชั้นๆนะครับนี่ก็พ่นเอาอยู่นะเฮ้ยถือว่าใช้ได้ทุ่นแรงไปเยอะเลยนะครับสำหรับการพ่นโอเคนะครับก็มาสรุปกันนิดนึงนี่ยังไม่ได้ล้างนะคือพ่นเสร็จก็มาดูเลยนะจะเห็นว่ามันความสกปรกที่เกิดจากการสีที่มันเลอะออกมาเนี่ยน้อยมากนะครับนี่คือสีที่มาจากการพ่นแล้วมันย้อนกลับมานะครับด้วยลมหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแต่การเลอะเทอะเนี่ยไม่มีเลยเห็นไหมนี่ขนาดผมไม่ค่อยจะเป็นนะคือไอการกรอกบนเนี้ยถือว่าดีมากๆนะครับดีกว่าการถอดไอ้นี่ออกไปนะครับแล้วก็ไปเติมบางทีมันจะเลอะตามไอ้ขอบตรงเกลียวอะไรพวกนี้แหละเรื่องใหญ่อันนี้ถือว่าโอเคนะจัดการล้างเก็บง่ายนะครับแล้วก็ในคู่มือเองเขาก็มีวิธีล้างด้วยนะครับถอดอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับเหมือนที่ผมถอดให้ตอนต้นนะครับก็จะล้างให้สะอาดมากขึ้นนะครับตัวเครื่องแรงพอเปิดเครื่องนะตัวลมมันระบายออกฝุ่นคลุ้งเลยนะครับถือว่าแรงนะแรงมากๆนะครับ แล้วก็ ด้านหลังนี้ผมไม่ได้เปิดให้ดูเนี่ยมันมีตัวนี้อยู่นะครับตัวนี้คือตัวกรองอากาศนะครับก็ถอดมาทำความสะอาดนะนี่คือฝุ่นนะเกิดจากการที่มันดูดอากาศนะครับเข้าไปมันก็เลยมีฝุ่นเกาะนะครับเพราะฉะนั้นก็สามารถเอาไอ้ตัวฟองน้ำตรงนี้นะครับออกมา เนี่ยเห็นไหมครับทำความสะอาดได้นะครับพอใช้เสร็จก็ยัดเข้าไปนะทำความสะอาดเสร็จก็ยัดเข้าไป นี่เรียบร้อยเห็นไหมครับใช้ดีมากนะครับ จุดที่ผมสังเกตนะครับหนึ่งคือเครื่องเบาแบกสะพายเข้าไปได้ไอ้ที่หนักน่าจะเป็นตัวนี้มากกว่าเวลาเราใส่สีเต็มๆเนี่ยจะหนักมือเวลาที่แบบยกสูงๆอะไรอย่างนี้นะครับก็การที่วางเครื่องไว้ตรงนี้นะครับสะดวกมากนะดีกว่าไปวางแบบเปล่าๆอย่างนี้แล้วบางทีมันไม่นิ่งมันก็จะล้มได้นะครับ ตัวนี้ก็วางได้นะวางเสร็จปุ๊บเราก็เปิดฝานี้แล้วก็เติมได้นะครับจัดการเรื่องความสะอาดได้ง่ายทุกอย่างแบบใช้งานได้ง่ายนะครับใครก็ใช้ได้นะผมนี่ก็ไม่เคยพ่นสีแบบนี้เลยนะครับครั้งแรกนะครับอาจจะพ่นถูกพ่นผิดก็ขออภัยด้วยนะครับราคารู้สึกจะอยู่ที่ประมาณ 2,000 กว่าบาทเท่านั้นเองใครสนใจนะครับเจ้าตัวนี้นะเดี๋ยววางลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ใช้ดีมากบอกเลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ฟุ่มเฟือย Channel ขอลาไปก่อนนะครับถ้าชอบกดไลค์นะครับถูกใจฝากกด Subscribe ด้วยนะครับไปนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบายแจ่มแจ่มจริงครับทุ่นแรงได้เยอะนะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย